จงใช้ชีวิตให้พอเพียงหาเสบียงไว้ให้เพียงพอหมดลมหายใจยังเหลือเสบียงไว้สืบต่อให้บุตรหลาน สวัสดีครับผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ วันนี้มาพยากรณ์ดวงชะตากันท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับวันที่ 25 สิงหาถึง 31 สิงหาดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรใบแรกนะครับ3ไม้เท้าใบที่2 The World นะครับ ใบที่3 8ถ้วยนะครับใบที่4นะครับ5ดาบนะครับ นะครับก็จะบ่งบอกว่างานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จนะครับจะประสบความสำเร็จบางดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือคอนแทคกับชาวต่างประเทศหรือองค์กรที่ท่านทำอยู่นั้นเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับต่างประเทศจะปังมากนะครับตอนนี้ก็เรื่องความรักนะครับอย่าเพิ่งโหยหาปล่อยวางก่อนนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะตอนนี้ก็ เรื่องงานสำเร็จนะครับเรื่องความรักนะครับมีปัญหานะครับและใครที่ยังไม่มีความรักนะครับยังไม่มีคนรักเข้ามาในสัปดาห์นี้ใครที่เข้ามาหาเรานะครับก็มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับในสัปดาห์นี้ระมัดระวังนะครับในเรื่องปัญหาความรักจะบังเกิดขึ้นนะครับก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็การงานโดดเด่นนะครับการเงินก็มาปังนะครับแต่เสียหายในเรื่องความรักนะครับเพราะฉะนั้นปล่อยวางนะครับและศีลข้อ3เป็นเรื่องที่สำคัญบางดวงชะตาที่มีโรคใบที่2ที่3จะถูกจับได้นะครับในสัปดาห์นี้ระมัดระวังให้ดีนะครับโชคลาภนะครับให้ไปขอพรนะครับพระเจ้าตากสินนะครับพระนเรศวรมหาราชนะครับไปขอพรที่นั่นนะครับท่านจะได้โชคได้ทรัพย์นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้าเข้ามาจะดึงดวงเรานะสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ถือว่าดวงดีการงานโดดเด่นการงานมั่นคงนะฮะการเงินก็มั่นคงด้วยเพราะฉะนั้นน่ะให้ระมัดระวังในเรื่องความรักนะครับถ้าดวงชะตาเสียหายจากศีลข้อ3นะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในสัปดาห์นี้นะครับส่วนสุขภาพนะครับก็ไม่มีอะไรมากแค่เครียดและกังวลเท่านั้นเองนะครับโชคลาภก็ให้ไปขอนะครับไม่ว่าจะเป็นพระนเรศวรมหาราชนะครับหรือพระเจ้าตากสินนะครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดวันจันทร์ทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ